เรื่องเล่าผีวิญญาณในบึงน้ำ ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีบึงน้ำลึกที่ชาวบ้านต่างพากันหวาดกลัวว่ามีวิญญาณเฝ้าอยู่ บึงน้ำนี้มีหมอกลงหนาแน่นทุกคืน ชาวบ้านเล่ากันว่าหากใครเดินเข้าไปใกล้ตอนกลางคืน จะได้ยินเสียงร้องครวญครางของหญิงสาวผู้ถูกสังหารเมื่อหลายปีก่อน บึงน้ำที่ล้อมรอบด้วยต้นไม้ใหญ่ในความมืด มีหมอกบางๆ ลอยปกคลุมผิวน้ำ แสงจันทร์ส่องผ่านกิ่งไม้ให้เห็นเงาลางๆ ของหญิงสาวในน้ำ เด็กหนุ่มคนหนึ่งในหมู่บ้านชื่อเอกไม่เชื่อในเรื่องเล่าเหล่านี้ คืนหนึ่งเขาตัดสินใจเดินไปที่บึงน้ำเพื่อตรวจสอบ เมื่อเอกเข้าไปใกล้บึง น้ำในบึงก็ดูเหมือนจะเคลื่อนไหวอย่างแปลกประหลาด เอกในชุดเสื้อผ้าเรียบง่ายกำลังยืนอยู่ที่ขอบบึงน้ำ แสงจันทร์ส่องให้เห็นเงาของเขาที่สะท้อนอยู่บนผิวน้ำซึ่งมีคลื่นเล็กๆเกิดขึ้นอย่างลึกลับ ทันใดนั้น เอกได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้จากในน้ำ เขามองลงไป และเห็นใบหน้าของหญิงสาวปรากฏขึ้นมาเหนือผิวน้ำ พร้อมกับมือที่ค่อยๆ ยื่นออกมาหาเขา ใบหน้าของหญิงสาวที่น่าหวาดกลัว ปรากฏขึ้นมาจากบึงน้ำ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้า มือผอมแห้งของเธอกำลังยื่นขึ้นมาจากน้ำราวกับจะคว้าเอก เอกตกใจสุดขีดและพยายามจะหนี แต่ร่างของเขากลับรู้สึกหนักและเดินไม่ออก เมื่อเขาหันกลับมา หญิงสาวก็ค่อยๆลอยขึ้นมาจากน้ำ จ้องมองเขาด้วยความโกรธแค้น เอกพยายามวิ่งหนี แต่ร่างของเขาดูเหมือนจะถูกดึงกลับ หญิงสาวลอยขึ้นมาจากน้ำด้วยใบหน้าที่โกรธเกรี้ยว ผมยาวเปียกน้ำปกคลุมใบหน้าเกือบหมด วิญญาณของหญิงสาวค่อยๆ เดินเข้ามาหาเอก และเสียงกระซิบของเธอก็ทำให้เขารู้สึกหนาวเย็นถึงกระดูก เธอบอกว่าเธอถูกหักหลังและถูกทิ้งให้จมน้ำตายในบึงนี้ หญิงสาวในชุดขาวเปียกน้ำกำลังยืนตรงหน้าเอก ริมฝีปากของเธอขยับเล็กน้อย ขณะที่เสียงกระซิบเย็นยะเยือกดังขึ้นรอบๆ ฉากนั้นเอกกลัวจนทำอะไรไม่ถูก และในที่สุดก็สลบไป เมื่อตื่นขึ้นมาในเช้าวันต่อมา เขาพบว่าตัวเองนอนอยู่ข้างบึงน้ำ และมีรอยเล็บที่แขนของเขาเป็นหลักฐานว่าสิ่งที่เขาเผชิญนั้นไม่ใช่ความฝัน เอกนอนหมดสติอยู่ที่ขอบบึงในตอนเช้า ใบหน้าเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก แขนของเขามีรอยเล็บยาวเป็นแผลลึกและจางๆ